ครับผมก็วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ Triumph สี่ร้อย มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูคลิปก่อนนะครับว่าปัญหามันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวทุกคนไปลองรับชมกันครับ ครับผมก็ปัญหาตามคลิปเลยครับ คือผมจะมาจอดที่อ่าสี่แยกเนาะ แล้วทีนี้เนี่ยผมอะลืมดูนะว่าเรายังคาเกียร์หนึ่งอยู่นะครับ เราไม่ได้คาเกียร์ว่างไว้นะครับ ก็ทำให้พอผมปล่อยคลัตช์ปุ๊บเนี่ยรถมันก็กระตุกดับนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยพอพอมันกระตุกดับปุ๊บเนี่ยผมก็หาเกียร์ว่างแล้วกดสตาร์ทนะครับ แต่พอกดสตาร์ททันทีปุ๊บเนี่ยไฟทุกอย่างก็ดับหายไปเลยนะครับ ก็คือดับเหมือนแบบว่าตอนรถไม่ได้ปิดกุญแจเลยนะ ก็ผมพยายามเปิดปิดกุญแจอยู่หลายครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าพอเห็นแล้วว่ารถมันไม่มีการตอบสนองเลยเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวไฟเขียวมันจะมาเอา แล้วเดี๋ยวเราจะเกะกะขวางทางนะครับ ผมก็เลยทำการเข็นรถขึ้นมาจอดไว้ตรงเอ่อตรงฟุตบาทก่อนนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยผมก็พยายามเปิดปิดอยู่หลายครั้งครับ เออ เพราะว่า เอ่อ บางทีทุก อ่า การที่เราเปิดปิดเนี่ย ไอ้บางทีไอ้พวกโค้ด ไอ้บางครั้งมันก็มีประแจโค้ดขึ้นบ้างนะครับ ที่แบบมันเอ๋อๆอะไรเงี้ย แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเจอปัญหานี้นะ ก็คือแบบว่ามันดับไปเลย เปิดปิดกุญแจใหม่ยังไงก็ไม่มีทางฟื้นขึ้นมาเลย ผมก็เลยจะพยายามที่จะ อ่า เปิดเบาะนะครับ เพื่อทำการเช็คฟิวส์ แล้วก็เพื่อทำการ อ่า พยายามแก้ไขด้วยการถอดขั้วแบตนะครับ ก็วิธีถอดขั้วแบตเนี่ยมันเป็นวิธีที่เราได้ยิน อ่า การบอกต่อมานะครับ จากผู้มีประสบการณ์ตรงของพี่ๆในกลุ่มอะเนาะ ก็ผมพยายามที่จะถอดขั้วแบตออกนะ เพื่อที่จะรี รีเซ็ตระบบนะครับ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยผมอะไม่มีอุปกรณ์เลยนะ ผมก็พยายามใช้มือเปล่าๆของผมนี่แหละ ที่จะพยายามงัด พยายามแงะ ลองหากุญแจบ้านอะไรมาเขี่ยดูแทนไขควงนี้ว่าได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้นะครับ ผมก็พยายามอยู่เงี้ย พยายามอยู่สักพัก อืม แล้วผมก็ได้ลองเช็คฟิวส์ดูนะครับ เพื่อที่จะแบบว่า เอ้ย ฟิวส์มันขาด ฟิวส์มันมีปัญหาหรือเปล่าเงี้ย ผมก็พยายามที่จะเอานิ้วเปล่าๆนี่แหละครับ แงะออกมา แงะออกมาดูนะครับ ก็แงะไม่ได้นะครับ เออ <chuckles> จริงๆผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกนะว่ามันจะต้องถอดฟิวส์ตัวไหนมาดูอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ดูที่ฝาแหละ มันจะมีบอกไว้อยู่นะว่า อันนี้มันเกี่ยวกับแบตหรือเปล่า อันนี้เกี่ยวกับส่วนไหนอะไรเงี้ย เป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย เราก็พอเดาๆเอานะว่าน่าจะเกี่ยวกับตัวนี้หรือเปล่า แต่ผมก็พยายามถอดแล้วก็ไม่ได้นะครับ อืม ผมก็พยายามอยู่สักพักครับ เออ แต่ว่าเนื่องจากที่ว่ามันไม่ได้ไกล เพิ่งออกจากบ้านอะนะ เพิ่งออกจากที่พักเนาะ มันไม่ได้ไกลมากนะ ก็เลยตัดสินใจที่จะเดินกลับไปหาอุปกรณ์มาเพื่อที่จะมาไขน็อตไอ้ขั้วแบตนะครับ ปกติผมจะเป็นคนที่พกอุปกรณ์ อ่า มัลติทูลอยู่แล้วนะ ก็คือเป็นกล่องไอ้แบบว่ามีตัวทีมีแบบว่าไขควงอะไรต่างๆ หกเหลี่ยมอะไรมากมายเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะคือผมตัวเปล่านะ เพราะว่าไม่ได้พกตัวนั้นไว้เนาะ ปกติผมจะพกไว้กับกระเป๋าเป้เนาะ แต่ตอนนี้มีแค่กระเป๋าคาดเอวนะครับ แล้วกระเป๋านั้นน่ะมันอยู่ที่ออฟฟิศนะครับ ซึ่งอันนี้เราเพิ่งออกจากห้องพักกันเนาะ มันก็เลยไม่มีอะไรติดตัวเลยครับ เออ ก็เลยต้องลองกลับห้องไปค้นหาดูนะว่ามีอะไรเหลือๆบ้างหรือเปล่า ครับ แล้วก็ระหว่างที่ลองพยายามแก้ปัญหาอยู่นั้นนะครับ ก็มีรอบนี้นะครับที่ผมบิดกุญแจปุ๊บเนี่ย อ่า มันมีการตอบสนองของหน้าจอนะครับ โดยที่มันจะขึ้นเป็นโค้ดเหมือนตอนต้นคลิปอะนะ แต่ว่าอันนี้กล้องมันอาจถ่ายไม่ชัดนะครับ แต่ว่าพอผมกดสตาร์ทปุ๊บเนี่ย มันก็ทุกอย่างก็ดับไปอีกเหมือนเดิมนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแบบว่าตัดสินใจแล้ว โอเค เดินกลับ เดินกลับไปประมาณ หนึ่งกิโลนะครับ เพื่อไปเอาอุปกรณ์ดีกว่า และก็ผมก็เดินกลับมาเรียบร้อยนะ พร้อมกับไขควงและคีมบางส่วนนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์เก่าเนาะ เพราะว่ามันเป็นแบบอุปกรณ์ยุคสมัยแบบทำ จี ดี แรกๆอะไรเงี้ย ก็เรียบร้อยครับ ขันได้ก็ทำการขันเอาขั้วแบตเตอรี่ออกเลยนะครับ อืม เป็นการรีเซ็ตระบบนะ ก็คือขันแล้วก็แบบดึงให้ขั้วมันออกจากตัวแบตนะครับ อ่าฮะ ก็ทั้งผมก็จริงๆมันอาจจะแค่เส้นเดียวก็ได้นะ แต่ว่าผมเอาทั้งสองเส้นไปเลยนะครับ จะได้ตัดระบบแบบชัวร์ๆอะไรเงี้ย อืม ก็ขันออกมันไปเลยครับทั้งสองเส้น แค่นี้เลยครับผม แล้วก็อาจจะรอสักพักหนึ่งนะครับ ค่อยมาใส่กลับเนาะ อาจจะรอสักประมาณสัก สิบวิ หนึ่งนาทีอะไรเงี้ยแล้วแต่เนาะ แต่นี้ระหว่างรอเพื่อแบบ แบบรอหน่อยอะไรเงี้ย ผมก็ลองมาพยายามแบบแงะไอ้ฟิวส์ดูนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็แงะไม่ออกอยู่ดีนะครับ ก็ผมก็นั่นแหละ ผมก็เลยอ่ะช่างมันแล้วกัน ก็มาใส่แบตเดิมนะครับ และก็มาใส่แบตคืนเรียบร้อยครับ ก็ขันแน่นพอประมาณนะนะ ทีนี้เราก็ลองมาบิดกุญแจดู ชึบ เนี่ยครับ สังเกตนะครับว่าหน้าจอมันจะไม่ได้ขึ้นแบบเหมือนปกติเนาะ มันก็จะขึ้นเป็นโค้ดอะไรมาสักอย่างก่อนนะครับ แล้วก็มีหลังจากขึ้นโค้ดเสร็จปุ๊บก็มีรูปประแจกระพริบขึ้นมานะ เป็นการเตือนว่าระบบเรามีปัญหานะ แต่ว่าก็สตาร์ทติดเรียบร้อยแล้วครับ ก็รอดแล้ว แต่ทีเนี้ยอันเนี้ยคือผมอะยังต้องถอดกุญแจอีกรอบนึงนะเพื่อที่จะมาใส่เบาะก่อนนะแล้วก็มาลุ้นอีกรอบนึงว่าโอเคไหมทีนี้ อ่าพอทีนี้เปิดการรถรอบที่สองหลังจากเปลี่ยนแบตนะครับก็ เรียบร้อยครับอ่าไม่ใช่เปลี่ยนแบตนะครับอ่าถอดขั้วแบตเนาะ ก็รถกลับมาปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ <laughs> กลายเป็นว่าแบบเออมันก็อยู่ดีก็นั่นแหละครับก็กลับมาเหมือนปกตินะแต่ว่าหลังจากที่เราถอดแบตเนี่ยมันจะมีการรีเซ็ตอ่าตัวหน้าจอนะครับ ก็อ่าเรื่องอ่าจะจะเหลือแค่ตัวไมล์รวมนะที่ยังอยู่นะแต่ว่าอ่า คลิปหนึ่งคลิปสองเนี่ยก็ถูกรีเซ็ตไปนะครับแล้วก็ค่า average แบบว่าค่าอัตราบริโภคเนี่ยก็อ่า โดนรีเซ็ตไปนะครับเวลาก็เหมือนกันนะครับก็มาเริ่มที่ตีหนึ่งนะหรือว่าบ่ายโมงแทนนะครับอ่าไอ้ตีหนึ่งใช่ๆเนี่ยนาฬิกาก็มาเริ่มที่ตีหนึ่งแทนนะครับก็ผมก็ต้องมาตั้งเวลาใหม่นะครับแต่ว่ารถก็ ใช้งานได้ปกติครับผม ซึ่งสาเหตุที่มันเกิดครั้งนี้เนี่ยผมก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับแบบว่าระบบมันเซนซิทิฟเกินไปหรือเปล่าหรือมันเอ๋อเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือเราก็ใช้มานานเนาะ สองหมื่นหกพัน โล สองหมื่นหกพัน โลแล้วเนี่ยมันก็มีบ้างนะครับที่แบบว่ารถมันเอ๋อแบบอยู่ดีโค้ดอ่าตัวประแจกระพริบเนี่ยมันก็ขึ้นนะครับแต่พอไอ้พวกเนี้ยพอบิดกุญแจเปิดใหม่ปุ๊บมันก็หายนะครับแต่นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมแบบอยู่ดีแบบรถกระตุกแล้วก็ดับไปเลยทุกอย่างอะไรเงี้ย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ผมทำทำรถกระตุกดับแบบนี้เนี่ยเออเพราะว่าผมก็ไอเอาไปดับกับไอรถ ดับกระตุกไว้เนี่ยที่สนาม สนามซ้อมอ่าอ่าชมรม อาร์ ซี Club เนี่ยบ่อยบ่อยครั้งนะครับ ใช่เพราะว่ามันมีการฝึก slow balance เงี้ยแล้วบางทีรอบมันไม่ได้ผมก็ทำดับกลางอากาศก็มีนะแต่ว่าอันนั้นคือผมมันก็ไม่ถึงกับกระชากหรอกแต่ถามว่ากระตุกกระชากแบบนี้เราก็เคยไหมเราก็เคยนะครับแต่นี่เป็นครั้งแรกเลยที่แบบว่ามันกระชากแล้วก็รถมีปัญหานะ แล้วแบบมันไม่ใช่ว่าแบบพอกระชากปุ๊บแล้วทุกอย่างมันดับนะครับแต่พอมันกระชากปุ๊บรถกระตุกดับปุ๊บเรากดสตาร์ทแล้วทุกอย่างดับ เออซึ่งอันนี้ผมก็งงนะว่ามันเป็นเพราะว่าอะไรเออเราก็ไม่รู้นะครับว่าว่ามันเป็นเพราะว่าอะไรก็ถ้ามีโอกาสก็คงจะเอาข้อมูลนี้ไปสอบถามทางทีมช่างของอ่าศูนย์บริการดูนะเพราะว่ามันจะมีโค้ดขึ้นอยู่เนาะว่าอ่าตอนนั้นเนี่ยมันมันมันมีโค้ดไอ้หน้าจอเนี่ยมันขึ้นเป็นตัวเลขบอกอยู่นะว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยหรือถ้าใครรู้อาการก็ลองมาแชร์กันได้นะแต่ก็อาการนี้ของผมเนี่ยอ่าที่ผมรู้ว่าต้องถอดแบตเนี่ยเพราะว่ามีพี่ในกลุ่มก็คือพี่บาสนั่นเองนะครับ คือพี่บาสก็เคยเจออาการนี้เนี่ยตอนที่เขาขี่ไปมาเลนะแล้วเขาบอกว่ามันตอนนั้นเหมือนเขาโดนฝนนะแล้วแบบว่าเหมือน ไฟมันช็อตสปอตไลท์อะไรสักอย่างไม่รู้แล้วรถเขาก็เออๆแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าคือของพี่บาสมันยังมีสาเหตุมาจากแบบว่าโอเคมันพอเข้าใจได้ว่าเอ้ยมันโดนน้ำสปอตไลท์อาจจะช็อตแล้วแบบโดนน้ำโดนไฟกระชากอะไรเงี้ยแต่ของผมอ่ะมันแค่ เราแค่กระตุกแล้วรถมันจอดดับครับเออมันไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า ไฟมากระชากแรงหรืออะไรอะเออผมก็ยังยังยังงงในสาเหตุอยู่นะแต่ก็นั่นแหละครับก็เป็นวิธีแก้ปัญหากันไปเนาะ ก็จะฝากเพื่อนๆแล้วกันครับ เอ่อควรที่จะ <laughs> มีประแจพกไว้ใต้เบาะเนาะเอออย่างผมตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าผมอาจจะต้องหาประแจตัวเล็กๆไว้ ฉุกเฉินเลยนะครับเผื่ออย่างน้อยเนี่ยไว้ทำการ reset ระบบให้มันได้เนาะเออเพราะว่าบางทีก็ เอ่อมันอาจจะเกิดปัญหาแบบผมก็ได้เนาะแน่นอนครับแบบปัญหาอย่างเงี้ยมันส่วนน้อยเนาะที่จะเกิดอยู่แล้วแหละแต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาเนี่ยอ่ามันก็อันนี้ก็เป็นแนวทางการแก้ไขเนาะ ใช่ครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับผมใครที่เจอแบบผมก็ลองเอาวิธีนี้ไปแก้ปัญหาดูนะครับผม ครับผมวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ